เรื่องที่ค่ะจะผ่อนหมดภายใน15
ไม่ใช่
ปีไหม
จุด กินก็เป็นทีไรองค์การ เออเข้าไปดูก็ได้
ตกลงจะซื้อบ้านแล้วซื้อแล้ว
มีองค์เล็กอยู่ตรงจอดตรงไอ้
ค่ะ
ตรงพระธาตุนะครับองค์เล็กนะ การ
เมารถ กินยาค่ะ
มีปัญหา
หมอหาหมอโอเค
หมอ
อันเนี้ยแม่ป่วยค่ะคือ อันนี้ชื่อของแม่อันนี้ลูกที่ฝากถามคือเขาอยู่กับคุณแม่สองคนมาไม่ได้เพราะตอนนี้แม่ก็อยู่ที่ไอซียู คืออยู่เฉยๆก็ป่วยคือไข้หนาวสั่นแล้วก็พาไปโรงพยาบาลระหว่างไปแม่ชักแล้วก็เข้าไอซียูเลย เป็นน้ำท่วมปอด ปอดติดเชื้อด้วยเขาก็เลยถามว่าที่แม่ป่วยเพราะว่า คือในบ้านเขาจะจุดธูปกับกำยานไว้ตลอดค่ะอากาศไม่ถ่ายเทเกิดจากตรงนั้นด้วยไหมหรือเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะแม่
ไม่ดี นะ ไม่ดีนะ ทำ ซิโก ให้ นะครับ ให้เถอะ
ทำขากงฝากมาแล้วแล้วก็ทำบุญสร้างตีตังอ้วงกับ เทพเจ้าที่สร้างชั้นใต้ดินนะคะเดี๋ยวจะเขียนใบเสร็จถวายตอนงานซิโกค่ะ
หนักอยู่ หมด
หมดเวลาแล้ว
เวรหมดเวลาแล้ว
ฝน จะมา
จะหมดแล้วค่ะคงเหลือแค่นี้แหละ
มา
มา
ซิโก
ซิโก
จบ
ให้ลูกสาวมาได้ไหมคะพระอาจารย์คือเขาบอกว่า
ได้ ทำบุญ มา
อ๋อให้ทำบุญมาได้ค่ะพระอาจารย์
บอก แต่เสีย แต่เสีย
ค่ะ
อากงครับ ผมจะให้อากงดูผมวันนั้นที่อากงบอกผมแล้วผมก็ไปจัดการเรียบร้อยแล้ว ให้แต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำบุญเท่าไหร่ ผมก็บอกแล้วว่ากี่ตั้งองค์เท่าไหร่พวกนี้
ผ่านครับ
ผ่านนะครับ แล้วอากงครับ ถ้าวันที่
กระบี่
24เป็นเวลา
จนหากระบี่
นี้ได้เริ่มเวลานี้ผ่านครับผมผลมาแล้วรู้แล้ว
ผ่าน
อีกคำถามหนึ่ง สอบถามว่า เออหลังกับหอฟ้าช่องไหน อันนี้ผ่านไม่ถวายอะไรก็ได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ผลมาแล้ว
แล้วก็อันนี้ก็ช่างมัน
ผ่านไป
เร็ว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 
ทำบุญ
เจิมรถเจิมรถเจิมรถ
เจิมรถเจิมรถฝนมาแล้วฝนมาไล่แล้ว
รถคันไหน บอกอากงเลยค่ะ
เยอะงานไว้ดิ
แล้วป้ายของใครอ่ะ
ป้ายโชคค่ะ
โชค
ไม่นานหรอกเสร็จแล้วล่ะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปหาช้อนให้เขาหน่อยเขาจะตักพระธาตุ ช้อนพลาสติก มีอยู่
ลูกสาวไว้นะคะ
ไม่มาได้เหรอ
ลูกสาวค่ะลูกสาวมาไหมเดี๋ยวเสร็จเข้าคุยกันค่ะ อากงค่ะป้ายทะเบียนรถใหม่ลูกศิษย์
แล้วต้องเจิมประทัดไหมเนี่ย
ส้ม ขอ
ส้ม
ส้มรอ
ส้ม ส้ม
น้ำมนต์ น้ำมวย
แจกผลไม้
น้ำมวย
อ๋อเดี๋ยวแจกผลไม้เหรอแจก
เดี๋ยวไปเอาเตรียมผลไม้มา
อันนี้ป่ะเนี่ย อ๋อนู่นเหรออยู่ไหน ส้มในส้มนอก
หนึ่งหนึ่ง
พี่ก๊อฟ
หนึ่ง
โอ๊ะมา
อ๋อจับเอาแม่
ฝนมาได้แล้ว
มารับส้มครับ ที่เอาเลย
มาค่ะรีบมาเลยเข้าแถวมาเลย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
อากงให้ผลไม้มงคลเชิญเลยค่ะ
มาครับมาครับ
มาครับมาเลยมาทุก
ฝนมาแล้วฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ครับพระกง
โอ้มาครับมาทุกคนเลยมา
สาธุสาธุฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ครับ
รับได้แล้วขยับออกไปหน่อย รับได้แล้วขยับออกก่อนนะครับ ต่อกันเลยครับพี่ต่อกันเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มาครับยังไม่ได้เข้ามาเลยครับ
เอาส้มไปเอาส้มไป นี่หยิบเลยหยิบเลยหยิบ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 ส้มหยิบส้มหยิบส้ม ส้มหยิบส้ม หยิบส้ม
ใครยังไม่ได้ครับเข้ามาเลย
กล้วยกล้วยกล้วย ให้เป็นหวีแล้ว
ขนมมาขนมตัวเล็ก
เอาเด็กๆมา
ตัวเล็กมาเร็วตัวเล็กมาเร็ว
ขนมขนมแม่มือแม่มือแม่มือ
สาธุสาธุ
เอาเสื้อขึ้นเอาเสื้อขึ้นเอาเสื้อครับ
นี่
ไป เอาอีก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  ไป หมดยังครับ
วางไว้เลย มีใครยังไม่ได้อีกไหมคะ
แจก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 
อิงมาหน่อย อิง
กินคำเดียว
จะเอาเสื้อขึ้นไม่ได้นะสาวน่าเกลียด
เกลียดเกลียดได้สาว
วันนี้ขนมอากงไงดื้อดื้อดื้อมากขนม
ลูกสาว
แบมือเธอ
อันนี้อย่าฮื้อเนี่ยเอาเชือกขึ้นหน่อยอย่าฮื้อไม่ได้นะ พี่ตั้งเรียนขอนะครับ
อากงครับ วันนี้เอา ฮะเก๋ามาให้
7
อาเจ็ดอาแปดฮะเก๋าได้
แล้วก็
อา
ได้หรือยัง
พี่กุ้งได้ยังครับพี่กุ้ง
ได้สองแล้ว
วิวขนม
เอาไปเอาเอง
โอ้ อ้วน ไป
ผลมาแล้ว คง ปับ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 แล้ว ผลมาไล่แล้ว
หมด